สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกะพามาชม ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะที่มีลวดลาย มีความด่างสวยงาม ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่น เห็นบ่นี่ท่านผู้ชม กำลังแตกเงาเราก่ออันนี้ต้นแม่เขาคุณตาวิถีไทยมันล้มก็เลยตัด เอาไปปักไว้อยู่พุ่นผู้ต้นแม่นะ นี่ต้นแม่เพื่อนนี่เห็นบ่นี่ เอามาปลูกไว้นี่เนาะใส่กระถางไว้เนาะ อันนี้ต้นเงาที่คุณตาวิถีไทยตัดออกไปแล้วก็เริ่มมี แทงหน่อขึ้นมาเนาะแทงหน่อขึ้นมาสวยงาม อันนี้ก็คือกันนี่ กำลังแทงหน่อและก็ข้างล่างก็จะมา มีแตกสมาชิกใหม่เห็นบ่1 2 3 4 4ต้นเนาะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่ง เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย สาวน้อยปะแป้งก็คือสาวน้อยปะแป้งเพิ่นว่า พญาเสือโคร่งก็คือพญาเสือโคร่งเพิ่นว่า หรือว่าต้นอะไรอย่างก็อีกตัวหนึ่งนะ มันคนละชื่อกันนะว่าอย่าเอามา ว่าเป็นต้นเดียวกันเพิ่นว่า มันญาติญาติเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นญาติญาติเดียวกันแม่นว่าบ่ได้แม่นซื้อต้นไม้ชนิดเดียวกันแต่ก็เป็นญาติของสาวน้อยปะแป้งว่าง่ายๆไป นี่พญาเสือโคร่งหรือใคร ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้เนาะนี่เห็นบ่นี่ เป็นแบบไหนเป็นลายเสือพานอยู่บ่ท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่ อย่าคือลายทหารบ่หรือลายเสือพานหรือลายธรรมดานี่ละเห็นว่า <laughs> ด่างๆเนาะ อันนี้ก็คือเสือโคร่งธรรมดาแหละคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าไม่ใช่ลายเสือพาน ไม่ใช่ พญาเสือโคร่งหรืออะไรทั้งสิ้นเขาคือสาวน้อยปะแป้งนี่เบิ่งโน้นนี่ ใบนี้เสียด่างพิลึกตัวนี้ สวยๆงามๆ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ต้นไม้ ใบหญ้าสายพันธุ์นี่เพิ่นว่า ยางของเขาจะเป็นพิษ อย่าให้สัมผัสถึกตา เนาะในส่วนที่อ่อน มันอาจสิเฮ็ดให้ระคายเคืองและก็ทำให้ตาบอดได้เขาเว้าได้ ถ้าเป็นพญาเสือโคร่ง หรือพวก เศรษฐีวินสันพวกนี้ตระกูลเดียวกันเนาะอโกนิมาพวกนี้ อันนี้พญาเสือโคร่งนี่คือกันเนาะหรือสาวน้อยประแป้ง ญาติของสาวน้อยประแป้งเห็นบ่ลายของเขานี่ เป้าที่โทปานเสืออีหลีได้ท่านผู้ชมไหมนี่ เอาเป็นไผมีข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย เป็นต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิด ช่วงกลางวันนี่ เขาสิคลายออกซิเจนออกมาเนาะ เวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะ อยู่ใกล้ๆเขาก็สิตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนนะให้รู้สึกสดชื่น เวลากลางคืนก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาบ่อยากคักปานใดตอนกลางคืนเนาะ เป็นไม้ประดับสวยงามไหม พญาเสือโคร่งนี่แม่น ไม้ประดับสวยงามเห็นบ่ ปลูกไว้อยู่ใส่กับ เบิ่งแล้วก็รู้สึกแปลกๆหูแปลกตา อะไรที่มันแปลกๆหูแปลกตามันรู้สึกคักนะ สดชื่น เป็นต้นไม้เศรษฐกิจไหมเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ คุณตาวิถีไทยเห็นคนลงในอินเทอร์เน็ตอยู่ในเว็บไซต์ ขายต้นพญาเสือโคร่งอันนี้นะ เป็นราคาได้เป็นราคา มีคุณค่านี่เป็นราคาขายได้วานเถาะไป สามารถขายเป็นเงินได้ทางออนไลน์ ทางYouTube ทางอินเทอร์เน็ตว่าง่ายๆไปส่งขาย เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ไหมเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เวลาที่เอามา สอนในห้องเรียน คุณครูนี่ กสิมักเอาต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในพื้นถิ่นนี่ มาบูรณาการเนาะใช้เรียนใช้สอนในห้องเรียน โดยเฉพาะวิชาศิลปะนี่ เอามื้อนี้ครูสิให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นพญาเสือโคร่งหรือญาติของ สาวน้อยผะแป้งนี่ละนะ เอามาให้ท่าน เอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีคักนะ แล้วเวลาที่ คุณครูให้คะแนนได้เต็มที่เพราะบางคนนี่มีศิลปะนะมีความสามารถเขาเรียกว่ามีหัวศิลป์เด็กน้อยวาดงามนะงามแท้ <laughs> ในระดับมหาลัย อาจารย์มอบหมายภารกิจให้นักศึกษานี่ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาเสือโคร่งนี่ ญาติตระกูลของสาวน้อยปะแป้งนี่ไปหามาบงนุมุโต เอามาเห็ดเป็นงานวิจัยนะว่าแท้จริงแล้ว เขามีชื่อว่าพญาเสือโคร่งจริงไหม เหมือนดังที่คนเข้ามาทักมีท่านผู้ชมเข้ามาทักบอกว่าคุณตาวิถีไทย พญาเสือโคร่งสาวน้อยปะแป้งมันคนละอย่างคนละพันธุ์คนละสายพันธุ์คนไม้คนละตระกูลว่าคนละอย่างกันนะ มาเล่าสู่กันฟังไปสืบค้นบางนู้แท้จริงแล้ว ลักษณะใบลายๆแบบนี้มันคืออย่างกันแน่มันเป็นสาวน้อยปะแป้งธรรมดานี่บอกหรือไหนๆคนละอยากต่างที่ต่างถิ่นก็เลยเรียก ให้มันดูแปลกๆไปเพื่อสิได้มีคนซื้อบอกเลยไหนๆตั้งชื่อไป ตามใจตัวเองว่าที่จริงก็คือสาวน้อยปะแป้งธรรมดานี่แหละ แต่คนมาเรียกชื่อให้มันแปลกๆออกไปเพื่อจะได้เป็นมงคลซื่อๆนะ หรือว่าเป็นบางภาคนี้ ต้นไม้ชนิดนี้เรียกอีกอย่างหนึ่ง ภาคกลางก็เรียกอีกอย่างหนึ่งภาค ใต้ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งเนาะอย่างนี้เป็นต้น ให้นักศึกษานี่ ไปสืบค้นหาข้อมูลมาชัดๆว่าแท้จริงแล้วเขามีชื่อว่าอะไร วิธีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์การจำหน่ายนะการแพ็กเกจจำหน่ายพร้อม มีแค่สายพันธุ์เดียวนี่บอกหรือว่า เป็นต้นไม้ชนิดไหนกันแน่ ให้นักศึกษาได้ไปหาข้อมูลมา หรือบางคนเอามาเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับคนที่เรารัก พญาเสือโคร่ง เอามาเห็ดเป็นต้นไม้มงคลมอบให้กับคนที่เราพึงพอใจหรือเคารพนับถือเอานี่เด้อ คนที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ของเราในวันนี้ เรามีพญาเสือโคร่งมอบให้คนละหนึ่งกระเช้าเอาไปปลูกเล่นๆมาสั้น <laughs> บางคนบอกว่าโอ้อยากได้หึงละ พญาเสือโคร่งนี่สั่งทางเน็ตมากับบอกคือไม่ตรงปกเพิ่นว่า มาพักบ้านพักโฮมสเตย์ของ ผู้จัดการบ้านพักโฮมสเตย์นี่ก็เลยได้ของแท้เมื่อปลูกนะได้ของแท้เมื่อปลูก เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือพระยาเสือโคร่ง ไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงาม ครับ ท่านผู้ชม